แล้วหรอบ่
แม่นเรียบร้อย ลงคอนเซปต์ก่อน มีทุกอย่างครับเมนูครับ บ่แม่นปลาบ้านเด้อนี่ นี่ปลาทู ปลาทูปลาทู รอเย็นหน่อยรอเย็นหน่อย หอมเราแล้วครับ
หอมเจ๊จะกินแกงหอยด้วย
สูตร นี่นะ มา เครื่องในด้วยครับ เครื่องใน หนัง ครบสูตรครบสูตร เด้อบาทนี่คนละเด้อบาท เข้าสูตรเข้าสูตร <coughs> ผงนัวผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อ
บ่ได้โฆษณาให้เด้อสิ
บ่ได้โฆษณาให้เด้ ใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่วเฮาอยู่ใส่บัด ข้าวคั่ว ข้าวคั่วอยู่ใส่ คั่วลงไป ฝาลงไป หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่ว เด้อ ชิมกัน แซ่บแซ่บ แซ่บ แซ่บแล้วครับมาบาดนี้ ใส่หอมใส่หอม สวด มา มาชิม ชิมชิม ปิดปากบ่ เออ
ป๋าเป สูตรโบราณครับลองซิมเบิ่งนะครับ เขาทาบ่มื้อนี้
เออ ขาดตัวใดบอก วางแนวใด
ก็เผ็ดแท้
เผ็ดก็
จับจับจับมาแล้วครับ
โอเคโอเค รอยเลือดด้วยกัน
สูตรร้อยเลือด
สูตรร้อย
สูตรร้อยเลือดของป๋าเป สูตรโบราณครับ
ของแท้เนาะ
ร้อยเลือดก็มาครับพี่น้องครับ
ร้อยเลือดก็มา เขากระเทือน สุกสุกเด้อครับบ่แม่นบ่สุกเด้อ เฮ็ดสุก บำรุงเลือดซื่อๆครับ ใส่นิดหน่อย โอเคครับ จวดจวด เอา แต่งหน้าจักหน่อย แต่งหน้าจักหน่อยเด้อ ลูกโดดลูกโดด พอ นะ เตรียม เตรียมเตรียม ไปบัน จับ ขึ้นขวดจิบซ้อนจิบร้อนน้ำสิกินกระไทยอีกก็ เอาไม่หยังสาจีบ
ซ้อนผู้ใด
มันกินนี่ยังนี่
ไอ้จุ๋มว่าจะซื้อที่ผลจัดเลยตัว กินความขามอ่ะ ขามแทนเรา จัดเจ้า แถวกินนั่นมาเลย
บางอย่างให้บางอันนี้มันกินกิบซ่อนดีดี
ยังไงหอยกีซ้อน
มาพี่มาพี่ย่าถือแกะให้มาพี่มาพี่พี่อยากกินกะสิเอาให้นี่แหม
กีซ้อนก็มี
กินเนี่ย
อันนี้ออมหมกหอย
โอ้ยอยากกินหอย
ไปตายไปใส่ระบา
อันนี้ลาบหมูร้อยเลือด
เอาลูกอ่ะ
อันนี้ออมบันเทิงศิลป์น่า
เอาย่าเอานี่เขาไป
โอ้ยเขาไม่ได้
เอายายโอ้ยเขาเลย
ไปเนาะเวลาไปเล่นน้ำแม่เด้อยายไปกินข้าวเดี๋ยวยาปอดไปเลยยางมา
ยายตื่นเด็ก
ก็เขาไปนี่
แมนจวดจวด
ไปห้องจะเสียใส่ลุงปี
กูก้อยกินเบิดน่ะเสือ
หอมจังหวะ
เอิ้นมากันน่ะไป
ก็คือหัวหลิงค่ะตัว
เอายายมามา
เยี่ยม
เอาถุงมาใส่บุกไปถุงมาใส่เปียกจานมาแน่ฝน
มันจะแนวแซ่บ
ก็แม่นนะแม่
อันคนผู้นึงไปใส่อะไร
คือโบราณเนี้ยหรอเสือมาแต่ตลาด
เขาถ่ายคลิปอยู่เออ
ตั้งอยู่ใส่